คืนนี้ฝนก็ตกมาพี่น้อง เช้านี้ก็เลยพากันมายามรอบเบิง มาเบิงนำกันพี่น้องคะมันจะถืกบ่ น้ำก็เริ่มมีเลยดิ เริ่มไหลแล้ว มีรุ่นมีรุ่น รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงละ
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
มามาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มาเลย ปลายัง ฮะ หลายอยู่บ่ ข้าสักคันคันข้าสันเอาขึ้นเมื่อบ่
นี่เอาขึ้นเมื่อเนาะ มุดเอาขึ้นเมื่อบ่ได้
โอ้มันจะขึ้นแม่นแม่นแม่น
มันสิขึ้น
มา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 เบิ่งในพี่น้องเมื่อคืนนี้น้ำไหล เดี๋ยวสาวน้ำมนต์จะเอาสะดุ้งมาตุก น้ำไหลแล้ว
ทายแล้วนี่
น้ำเริ่มไหลแล้ว
มาทายแล้วนี่
เออเออเออ เดี๋ยวเอาปลาแล้วก็ฉีด เอาสะดุ้งลงมามาพี่มาพี่มาพี่มันใกล้น้ำโพด มันใกล้น้ำ เอายกขึ้นมาพี่เร็ว
คือบ่ให้มันถึงรอบเห็นควันมันหยัง ไม่ต้องตกสะดุ้งหรอกให้มันถึงรอบเลย
ทางนั้นแต่บ่อยากให้ตึกสะดุ้งโอ้ยกระปูกับพ่อกระปูพี่น้องพนไตงมเงียมงมเงียมอยู่ พูน ป๊าดเมื่อคืนนี่ ว่ามันสิบ่ตกแล้ว ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะคิดอยู่ว่าฝนต้องมาวันพระใหญ่หลังจากที่ฝนบ่ได้ตกมานี่ ห่วย บ่แม่น2 อาทิตย์แล้วบ่ เขาก็จนบ่มีน้ำเนาะ
ไปที่เส้นทางปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่
ใส่ ฮะปลาคอใหญ่บ่
ปลาคอใหญ่สองตัวสามตัว
ป๊าดเห็นบ่
สี่
เดี๋ยว
ถ่าย
มาพี่มาพี่มาพี่เอาขึ้นมาพี่ คือหมานแท้คือหมานแท้
เอาไป ที่เส้นทางเลยบ่
บ่นี่แหละมานี่แหละ
บ่ได้มันคือลงอันนี้นะ
บ่ ข้าท่านเอาขึ้นไปหนทาง โอ้ยปลาบืนเนาะ คิดอยู่ฝนตกปลาต้องบืน ไปไป เอาไว้ใกล้น้ำบ่ได้ว่าสั่น ของเพิ่นปากมันจ่อม ก็เลยย่านปลาไป มาเบิ่งนำกันพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เอาเปิด บ่ที่ออกเลย
เอ๊ะที่ลงนี่เลยบ่ ที่ลงหนทางเลย
เอาใส่เอาใส่
พุ่นละพี่น้อง
เอาลูกเอาใส่นี่เพียบ
ปลาด
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
ปลาคอปลาคอเอออุ้ย
นั่นน่ะปลาดุกเลยเนี่ย
ปลาดุก หน่อยเกือบจับปลาดุกเนาะ ปลาดุก ทางนี้ปลาคอน้อยกับมีบาน อึ๊บ
ปลาคอใหญ่ด้วยครับ
เดี๋ยวจักตัว
ปลาคอใหญ่อยู่ปลาคอใหญ่พี่น้องอันนี้ไม่ได้หรอกปล่อยให้มันออกมาได้ตัวอยู่
ไก่น้ำซะล่ะ เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว